นางสาวไทย เมื่อปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ
วันนี้มาพร้อมสายสะพายนะคะ
คุณแม่ไปยืมใส่ได้นะครับ ความฝันวัยเด็ก
ฝันฝันในเด็กอยากเป็นดัมเบลเยอร์นะคะค่ะ
เอาเลยครับ
เรียนเชิญศุภรุจเตชะตานนท์ค่ะศิษย์เก่ารุ่นที่ สามสิบเก้า นะคะคณะวิทยาการจัดการและก็ศิษย์เก่า เอ็ม บี เอ ค่ะ รุจเดอะสตาร์นะคะ
สามารถกรีดได้นะครับ
ดูกี่ทีกี่ทีก็หล่อนะ
ครับ
ต่อไปค่ะ คุณกลวัฒน์คณะแรกนะคะศิษย์เก่ารุ่นที่ สี่สิบ คณะวิศวกรรมศาสตร์น้องเวียค่ะ
เดินมาครับ นึกว่าจะห้อยมาจากหลังคานะครับช่วงนี้ทำเรื่องโหดๆนะ
นักร้องนักแสดงนะคะเวีย ค่ะ ความสวยความงามอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นรองนางสาวไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นางสาวกอบกุลยาจึงประเสริฐศรีค่ะศิษย์เก่ารุ่นที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ
ปัจจุบันศึกษาอยู่คณะแพทยศาสตร์ชั้นปีที่หกครับ
เพื่อน
สายสะพายตัวนี้สวยครับแย่ไหมผมให้คาถาเลย
อย่ายุ่งกับพี่ และ เชิญฮารินสุธรรมจรัสค่ะศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่ สี่สิบ คณะวิทยาการจัดการค่ะ
ครับคุณดีมนะครับวง Tattoo Colour ครับ เคยได้ยินไหมครับ
เคยค่ะ
เพลงร้องไว้ครับก่อสร้างประยุกต์บันตาไม่ใช่นะครับ
เคย คนละคนละเรื่อง นะคะและขอเชิญ ศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงทั้งเจ็ดท่านนะคะได้ให้เกียรติถ่ายภาพรวมนะคะกับท่านอธิการนะคะ
ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เรียนเชิญท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าด้วยนะครับท่านอาจารย์อานันต์นะครับวีระสาลีครับ
และคณะผู้บริหารเรียนเชิญค่ะ
ครับ
รู้สึกเวทีนี้มีประกายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ เมื่อประมาณผมจบปีสามเก้า
ค่ะ
ตอนนั้นไม่ค่อยมีใครนะครับที่หน้าตาดีครับนอกจากผมครับ แล้วก็เดาเองนะครับจะเป็นยังไงนะ
พูดคนแรกไม่อายเลยนะคะเนี่ย
ตอนนั้นผมไม่ได้กินนมครับ
กินอะไรอ่ะ
กินดินจี่ครับที่ศรีสะเกษครับ
อ๋อ
ก็เลยไม่โต
โชคดีนะเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างล่าง
ครับ
ไม่งั้นได้แย่เลยนะเราสองคน
ครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ครับผม
เขาบอกข้อห้ามสำหรับพิธีกรนะคะ คือห้ามไปเป็นพิธีกรถ้าเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
ห้ามไปเป็นพิธีกรงานประกวดนางงามไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้น
จะแต่งเท่าไหร่ก็ไม่สู้ใช่ไหมครับ
แต่งเท่าไหร่เท่าไหร่นี่ก็ ก็ยังเอาพอดูได้นะคะ
ครับ ขอเรียนเชิญศิษย์เก่านะครับที่รับโล่ไปเมื่อสักครู่นะครับขึ้นบนเวทีอีกครั้งนี้นะครับเพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดียังอยู่นะครับนะครับ ศิลปินด้วยนะครับศิลปินยังอยู่ที่เดิมนะครับเรียนเชิญพี่ๆนะครับศิษย์เก่าที่รับโล่ไปเมื่อสักครู่มีโอกาสได้ขึ้นบนเวทีสักครั้งหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะครับท่านนายกสมาคมและกรรมการทุกท่านนะครับ
เรียนเชิญ
ไม่หมดละมาเอามา ไม่ไม่เสียเลย
คือแต่ละท่านที่ขึ้นไปกำลังคิดอยู่ว่าจะยืนมุมไหนดีนะคะ
ครับ อย่าช้าครับเร็วๆโอกาสมาถึงแล้ว
พี่พี่ตึกพี่ตึกอย่าไปยืนใกล้สุภรุจนะคะ
อาจจะต้องปรับแสงไหม ลองดูลองยิงไปอีกช็อตหนึ่งก่อน นะโอ้ต้องเข้าไปอีก เข้าไปชิดเวทีเลย หมดเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะมีการมอบช่องรางวัลนะคะท่านท่านใดที่เป็นผู้โชคดีอาจจะได้เอาตู้เย็นกลับบ้านไปด้วยนะคะมีทั้งโทรทัศน์สี
รางวัลเยอะเลยครับ
แล้วก็ เยอะมากนะคะ
มีเครื่องทำน้ำเต้าหู้ยี่ห้อ ตอนเซ่หรือเปล่าขออนุญาตครับถ้าอ่านผิดนะครับ
ไม่ต้องยี่ห้อก็ได้มั้งเอาลำบากใจ
ครับ เครื่องปั่นเองเครื่องเครื่องปั่นอเนกประสงค์นะครับมีเตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับเตาปิ้งไร้ควันหม้อนึ่งไอน้ำกระทะไฟฟ้าเตาแม่เหล็กไฟฟ้าไดร์เป่าผมน้ำหอมบอดี้โลชั่นครีมอาบน้ำชุดสปานะครับกระเป๋าเดินทางล้อลากนะครับใครอยากจะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงนี้นะครับแล้วก็มีทีวีนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วมีตู้เย็นด้วยครับแล้วก็มีโรงแรมห้องพักโรงแรมบุษราคำครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับสปอนเซอร์ในวันนี้ของเรานะคะก็มีทั้งเซโตซ่ามีไทยวัฒน์วิศวกรวิศวะก่อสร้างนะคะหมู่บ้านบุรีธานีนะคะบริษัทวรนิพัฒน์จำกัดนะคะมีบริษัทโฮมแคร์เอนจิเนียริ่งบริษัท เอ ที ที Consultant จำกัดนะคะบริษัทวิภาดาเซรามิกค่ะมี Global House นะคะโรงแรมบุษราคำแล้วก็แก่นนคร คอนกรีตนะคะสองศูนย์ศูนย์หนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์ ให้กับเราในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ช่างภาพก็ยัง ยังเก็บภาพเอาไว้หลายท่านอยู่นะคะ เรียบร้อยไหมคะ
อยู่ทั้งคืนก็ได้ครับบางท่านบอกครับ ภูมิใจหลายครับ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับนะครับ ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่าน นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนันต์หิรัญสาลีนะครับมีโอกาสได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งเก้าสิบท่านครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการกล่าวแสดงความชื่นชมยินดีนะคะโดยท่านนายกสมาคม ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เรียนท่านอธิการบดี ท่านคณาจารย์ ท่านศิษย์เก่าและก็แขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้สมาคมก็มีความ ยินดีที่ได้จัดงาน รวม พลังชาวศิษย์เก่าทุกท่าน และก็ที่สำคัญก็คือการที่สมาคมศิษย์เก่าได้ เชิดชูเกียรติศิษย์เก่า ที่ สร้างความสำเร็จ และก็เป็นกำลังสำคัญของสังคม ทั่วประเทศ ให้ สังคมทั่วไปได้รับทราบว่าศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนที่เป็นกำลังสำคัญของสังคม การที่สมาคมศิษย์เก่าได้ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าคณะต่างๆชมรมศิษย์เก่าคณะชมรมศิษย์เก่าจังหวัดต่างๆและชมรมศิษย์เก่าภาค ทั่วประเทศ ได้ริเริ่มจัดให้มีการเชิดชูเกียรติในลักษณะนี้ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับศิษย์เก่าทุกท่าน ได้มีความมุ่งมั่นที่จะ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อไปแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องๆได้เอาเยี่ยงอย่าง เพื่อที่จะช่วยกัน ผดุงชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยและก็เป็นกำลังสำคัญในการมีส่วนร่วมในการพัฒนามหาวิทยาลัยในโอกาสต่อไป โอกาสนี้ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับผู้ได้รับการเชิดชูเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการคัดสรรคัดเลือกนะฮะและก็ มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ทำให้บรรยากาศในงานคืนสู่เหย้าประจำปีนี้ได้มีความคึกคักสมกับงานคืนสู่เหย้าที่แสดงความ รักมขอย่างแท้จริงครับขอบคุณนะ
ค่ะนะคะก็ขออนุญาตให้อาจารย์อนันต์ยังอยู่บนเวทีอยู่นะคะและขอเรียนเชิญตัวแทนชมรมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบของที่ระลึกให้กับ